มีของถูกง่ายๆ ที่บ้านๆเรามีอยู่แล้วครับ ที่เรามองไม่เห็นคุณค่าของมัน แล้วมันคืออะไรไปดูเลยครับ ใครมีปัญหาแบบนี้บ้างครับ
ปัญหาอะไรครับ
คือปัญหาของผมคือผมไม่อยากเปิดสปริงเกอร์ทั้งหมดนะครับ ก็คือ
อ๋อ
ยันนี้ อ่าที่ผมชี้นะครับ คือผมต้องการจะปิดมัน เสร็จแล้วผมทำยังไงไปดูเลยครับ มาครับ คือกรณีที่เราไม่อยากใช้หัวตัวนี้ ส่วนมากเราจะการเปลี่ยนโดยการใช้ ฟุตวาล์วในการต่อนะครับ ก็คือต่อแบบนี้ ตัวนี้ออก ฟุตวาล์วสวมเข้าไป ก็คือส่วนมากจะทำกันแบบนี้ แล้วที่เราจะใช้ไม่ใช้ก็จะมาปิดเปิดเอา แต่ มันเปลืองตรงไหนครับ เปลืองตรงที่เรามาต้องมาต่อฟุตวาล์วเกือบทุกหัว ถ้าหัวนู้นอยากเราไม่อยากใช้เราก็ต้องมาใส่ นี่ของถูกง่ายๆ ที่บ้านๆเรามีอยู่แล้วครับ ที่เรามองไม่เห็นคุณค่าของมัน แล้วมันคืออะไรไปดูเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือถุงขยะที่เราทิ้งกัน เอามาทำอะไร นี่ครับคือที่เรา เอามาใช้ในการ ปิดน้ำตัวนี้นะครับ ตอนนี้ที่เราไม่ใช้ตัวนี้แทนตัวนี้ ของถูก หาง่ายทั่วไปนะครับ ตัววิธีการทำยังไงครับ ไปดูเลยครับ ก็เพียงให้เพื่อนๆ ถอดหัวตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ให้เอาถุงตัวเราของเราอันเนี้ยที่เราเตรียมมา ครอบปิดรูไปเลยครับ ส่วนถุงแบบนี้ อันนี้ผมลองนะครับ คือ มันบางเกินไป เวลาที่เรามาปิดตรงนี้ น้ำจะดันจนถุงพลาสติกเราขาดนะครับ
Okay.
ให้เพื่อนๆหาถุงพลาสติกที่หนาๆหน่อยนะครับ อ่าเป็น แบบนี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วครอบไปเลยครับ ครอบไปอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาหัวสปริงเกอร์ของเรา หมุนเข้าไปเลยครับ แค่นี้เองครับเสร็จแล้วง่ายๆ ของถูกของฟรี ไม่ต้องซื้อ โอ้โหมาตั้งนานเดี๋ยวไปดูการทดสอบเลยครับ อ่ะมาครับมาทดสอบกันแล้วนะครับ ส่วนหัวนี้ เห็นไหมครับ ระบบเขาก็ทำงานเป็นปกตินะครับ อ่าส่วนนี้อันหนึ่ง เห็นไหมครับเขาก็ทำงานปกติ นี่ครับวิธีแก้ง่ายๆ ทุกคนทำได้นะครับ อย่าลืมเอาไปทำกันนะครับ ครับขอบคุณมากครับ